สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นิตยสารแม่นาค ช่องเจ้าพระยาแชนแนลแล้วก็บ้านมนตรานะครับ ผมกับท่านอาจารย์ต่อเนี่ย จะพาเพื่อนๆมาที่วัดไผ่โรงวัว อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี สวัสดีครับอาจารย์ต่อครับ
สวัสดีครับ
ครับผม คุณต่อเชื่อไหมว่าเมื่อประมาณ 40 ปีมาแล้วเนี่ย ข้างหลังเราเนี่ย ถือว่าเป็นพระที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
ครับ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เขาต้องการจะมาเนี่ย เขานั่งเรือด่วนเจ้าพระยา
ครับ
30 บาท
ครับ
แต่ละรอบเนี่ยจะมีคนเนี่ยเป็นร้อยนะมา สงสัยไหมว่าทำไมมันจึงไม่นั่งทางรถมา สมัยก่อนวัดไผ่โรงวัวถ้ามาทางรถนี่นะคุณต่อนะ
ครับ
หัวแดงเลย
อืม
มันไม่ได้ เขาก็มาทางเรือ จากเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ ก็มีของส่งเสริมบริการ
ครับ
ส่งเสริมบริการก็มาวิ่งเสริมนะครับ ตอนนั้นน่ะถ้าใครก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าต้องการมากราบไหว้พระใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็คือพระองค์เนี้ย แล้วไม่ได้มาวัดไผ่โรงวัวเนี่ยถือว่า ตกรอบนะครับ คุณต่อได้เข้ามาวัดไผ่โรงวัวเนี่ยมีความรู้สึกยังไง
คือต้องบอกก่อนนะครับว่า ต้องบอกท่านผู้ชมด้วยว่า ถ้าเกิดเราย้อนหลังไปที่คุณชาติบอก30 ถึง 40 ปี ถ้าเราเดินทางไปส่วนไหนของประเทศก็ตามเนี่ย เราจะเห็นป้ายอยู่ป้ายหนึ่งมาเที่ยวชมนรกสวรรค์ที่วัดไผ่โรงวัว
ครับ ครับ
เลยทำให้ทุกคนเนี่ยนะอยากมา แม้กระทั่งคนที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีป้ายพวกนี้ติดตามถนน
ครับ
แล้วก็สมัยนั้นนะวัดไผ่โรงวัวเนี่ย ใครใครก็อยากจะมาชมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระพุทธโคดมองค์นี้นะครับหรือว่าจะเป็นสถานที่ที่เรียกว่านรกสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวเนี่ยทำให้คนเนี่ยอยากมาเหมือนที่คุณชาติบอกเหมา
ครับ ใช่
แม้กระทั่งเรือมาก็มากัน
ครับ สมัยก่อนเนี่ย30 บาทนี่ถือว่าแพงนะฮะ
แพงครับ
ครับแล้วก็นั่งเรือมาผ่านจะมีอยุธยา จุดหนึ่งที่ถือว่าน่ากลัวก็คือเขาเรียกว่าลานเท
ครับ
ลานเทเนี่ยเหมือนกับเป็นอะไรนะเป็นแบบ เมอร์มิวด้านะ
ครับ
เรือนี่ล่มกันเป็นว่าเล่นเลยบริเวณนั้นนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็ถือว่า โอเคได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ พระใหญ่องค์นี้นะฮะสมัยก่อนนะครับ
ครับ
มีความเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าคนเราเนี่ยนะฮะถ้าเผื่อว่า ต้องการที่จะขึ้นสวรรค์นะฮะเป็นความเชื่อนะ
ครับ
ก็ต้องให้มากราบไหว้พระเก้าวัดนะครับ
ครับ
คุณต่อสังเกตไหมว่าความเชื่อเรื่องพระเก้าวัดเนี่ย ทำให้คนตายเยอะนะ
ใช่ครับ เพราะต้องเดินทาง
ใช่ คุณต่อเพลียไหมขับรถเนี่ย
ก็เป็นบ้างครับ
นะ เพลียนะขับรถเนี่ย แต่ท่านต้องเก้าวัดน่ะ คุณต่อคิดว่าจำเป็นไหมต้องไหว้ถึง9วัดเนี่ย
ไม่จำเป็นนะฮะแต่ถ้าเกิดเราเลือกนะครับอย่างที่บ้านมนตาเราเคยบอกหลายๆคลิปที่เราถ่ายกับทางช่องเจ้าพระยาชาแนล
ครับ ครับ
บางวัดเนี่ยมีครบจบในที่เดียว
ครับ
ผมว่าบางครั้งเนี่ยเอาเวลาตรงนี้นะครับ เอาไปทำอย่างอื่น
ครับ
ผมว่าบางครั้งเนี่ย มันจะ ได้ประโยชน์อะไรที่มากกว่า
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราต้องเดินทางเนี่ย อันตรายเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า วันไหนและเหตุการณ์ไหนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้อันตราย
ตอนนี้ ไอ้โปรโมชั่นหน้าหนาวเนี่ยหมดไปแล้ว
ครับ
เข้ามาร้อนเต็มๆเลย เมื่อวานดูข่าว คุณลุงอายุ60 heat stroke ครับคุณต่อ
ครับ
และอย่างผม ใกล้70อ่ะ
ครับ
มันจะรอดเลย
ฮะ
บางทีในคลิปเนี้ย สตาร์ทเนี่ยอาจจะตะกุกตะกักเพราะว่าขับรถมาในรถมีแอร์เย็นๆมีเพลงฟังเนี่ย เหนื่อยนะคุณต่อ
ครับ
เหนื่อยไม่น่าเชื่อว่าเหนื่อยนะฮะเมื่อกี้นี้ โอ้โหตะกุกตะกักเลย
คือตรงนี้มันตามอายุครับแล้วก็อย่างสายมูพวกเราเนี่ยนะครับ
ครับ
เราอยากจะให้ท่านผู้ชมที่ได้รับชมทางช่องเจ้าพระยาชาแนลหรือทางเพจของทางบ้านมนตาเองก็ตามเนี่ย
ครับ
มาชม ภาพสวยๆนะครับบรรยากาศดีๆของทางวัดที่เราคิดว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มีความเหมาะสมที่สำหรับที่เราจะแนะนำสายมู
ครับ
นะครับ อย่างที่ผมขับเข้ามาเนี่ยผมก็จะเห็น วัดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเพิ่มเติมมาก
มาก มากมาก
นะครับ แล้วก็จะมีไม่ว่าจะเป็นนรกสวรรค์ไม่ว่าจะมีของอินเดียเขาก็เอามาอยู่ตรงนี้
ใช่
บางคนที่คิดว่าเราจะต้องไปกราบไหว้อะไรที่ถึงต่างประเทศเนี่ยผมว่ามาที่วัดไผ่โรงวัวเนี่ยก็มีครบจบในที่เดียวเช่นเดียวกันกับหลายๆคลิปที่เราแนะนำวัดเล็กๆไป
ครับ
นะครับ
ตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นนะคุณต่อก็มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอ่ะก็ขับรถมานะพาสาวมาเที่ยวนะคุณต่อเชื่อไหมว่าไอ้สภาพเป็นดินลูกรังดินแดงเนี่ย แทบจะเลิกกันเลย
ครับ
มันแดงไปทั้งตัวเลยเพื่อนๆมันแดงแบบหัวก็แดงอะไรก็แดงเราทำไงอ่ะเราก็ไม่มีรถยนต์เราก็แค่มอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่งก็วัดใจ ตอนนี้ พ่อเนี่ยเขาเป็นข้าราชการใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็โอเคบางทีเขามากราบไหว้หลวงพ่อขอมเนี่ย เราก็ติดรถมา กลับไปนี่ ล้างรถแบบโอ้โหเหงื่อตกเลย ฝุ่นจับรถทั้งคัน เนี่ยฮะทำให้เราคิดว่าคนสมัยก่อนเนี่ย บริเวณเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคุณตอบมันเป็นที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ใช่ครับ
เป็นทุ่งนาโล่งเลยนะฮะแล้วหลวงพ่อขอมเนี่ยตอนนั้นท่านเป็น เจ้าอาวาสอยู่วัดสุวรรณภูมิวัดสุวรรณภูมิก็คือวัดใหม่ที่สุพรรณเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่าทาง ทางคณะสงฆ์เนี่ย เห็นว่าหลวงพ่อขอมท่านเป็นพระที่มีความสามารถก็จึงให้มาบูรณะที่นี่ก็เริ่มนับหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ
โอ้โห ได้มีโอกาสคุยกับท่านท่านบอก อย่าให้พูดเลย นะแต่อย่าให้พูดเลยนะครับ ท่านก็เป็นพระเรียกว่าเป็นพระสายปฏิบัตินะเป็นพระสายปฏิบัติแต่ท่านก็มี หลวงพ่อขอมนี่ท่านเป็นพระ เกจิคณาจารย์สุพรรณคิดว่า องค์แรกและองค์เดียวนะครับ ที่สร้างพระเครื่องมากที่สุดถึง 1,000 พิมพ์
ครับ อืม
และเป็นพระที่ราคาถูก
ครับ
คุณต่อหลักร้อยอำนาจพุทธคุณสูงมาก
ครับ
คุณต่อคิดว่าเป็นยังไงวัตถุมงคลนี้จำเป็นไหมต้องแพง
ไม่จำเป็นครับที่เหมือนกับทางบ้านมนตราเราเคยบอกอะฮะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ต้องบอกสายมูว่า ของที่ราคาสูงเนี่ยก็ไม่ใช่จะมีพุทธคุณที่สูงกว่า
ครับ
พระทั่วๆไป
ครับ
นะครับ แต่ อย่างของบ้านมนตราเราเองเนี่ยเน้นในเรื่องของธรรมชาติเป็นหลัก
ครับ
แต่สิ่งพวกนี้กำลังจะบอกสายมูว่าของที่เป็นธรรมชาติณวันนี้เนี่ย มันจะเริ่มจะกลายเป็นตำนานแล้วเพราะว่า อย่างคนสายแร่ก็ดีนะครับเดี๋ยวเราจะมีการคุยในคลิปต่อๆไปเนี่ย
อืม เออ
เขาเริ่มบอกแล้วว่า รุ่นหลังเนี่ยจะไม่มีใครมาสืบทอดต่อแล้ว
โอ้น่าใจหาย น่าจะหายก็โอเคครับคลิปนี้ถือว่าเป็นหน่วยกล้าตายนะยืนตากแดดร้อนมากๆเลยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะหลบมุมนะฮะไปดูมุมที่สวยภายในวัดไผ่โรงวัวนะครับ
ครับ ครับ
คลิปที่หนึ่งนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ต่อครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิป2นะ
แต่ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับคุณชาติขอเสริมนิดนึงนะครับขอให้เพื่อนๆสายมูนะครับหรือคนที่รับชมทางช่องเจ้าพระยาชาแนลเนี่ยช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับเพื่อเพิ่มช่องทางให้กับสายมูคนอื่นๆได้มีโอกาสได้เห็นคลิปนี้ด้วย
รับรอง เอา จริงจริงครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่กดไลค์กดแชร์ไม่มีความเมตตาพวกเราเนี่ย ช่องก็จะปิดกั้นใครจะมองไม่เห็นช่องเราเลยนะครับก็วันนี้ก็เรียกว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาบันทึกคลิปร้อนมากๆเดี๋ยวไปดูคลิป2ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ